ศูนย์สารสนเทศตำบลเมืองพานยินดีต้อนรับ
ตำบลเมืองพาน เป็นตำบลหนึ่งใน 13 ตำบลของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ทั้งพื้นที่ของตำบลเมืองพาน บริหารโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพาน อาณาเขต ทิศเหนือติดกับตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือ ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลจำปาโมง ตำบลบ้านผือ ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลสามัคคีอำเภอน้ำโสม ทิศใต้ติดต่อกับตำบลจำปาโมง ตำบลนาสีอำเภอสุวรรณคูหา การปกครอง ตำบลเมืองพาน แบ่งการปกครองออกเป็น 16 หมู่บ้าน แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาภูพาน ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ทางกรมศิลปากรได้ขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าจำนวน 3,430 ไร่ ให้เป็นเขตอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อุทยานนี้จะแสดงถึงอารยธรรมของมนุษย์และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ส่วนใหญ่จะเป็นหินทรายที่ถูกสร้างขึ้นจากกระบวนการกัดกร่อนของธรรมชาติ ชื่อภูพระบาทนั้นมาจากรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานบนเทือกเขานี้ องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานี เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในชื่อ ภูพระบาทประจักษ์พยานแห่งวัฒนธรรมสีมา สมัยทวารวดี ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 46 ณ กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2024 ถือเป็นแหล่งมรดกโลกลำดับที่ 8 ของประเทศไทย และยังเป็นมรดกโลกแห่งที่ 2 ของจังหวัดอุดรธานี การขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มีกระบวนการทำงาน 5 ขั้นตอน 1. ร่วมสร้างความเข้าใจร่วมกัน 2. ร่วมกำหนดความต้องการ 3. ร่วมกันจัดทำสารสนเทศ 4. ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และ 5. ร่วมกันเผยแพร่และบำรุงรักษา จากการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้เครื่องมือ CIA ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มีประเด็นการพัฒนาที่มีปัญหามากที่สุด ได้แก่การแก้ไขปัญหาความยากจน ตามมาด้วยการจัดการความเสี่ยงชุมชน และการบริหารจัดการชุมชน และการใช้เครื่องมือการระดมสมอง โดยมีผลการวิเคราะห์ข้อมูล คือ ปัญหาด้านความยากจนมาเป็นอันดับหนึ่งเช่นกัน คณะกรรมการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลเมืองพาน จึงได้จัดทำโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน ได้แก่โครงการจำหน่ายของที่ระลึก โครงการส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอาชีพและเกษตรกร โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน โครงการสนับสนุนการจัดตลาดนัดสินค้าเกษตร และโครงการรวมกลุ่มอาชีพ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ เป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในพื้นที่อย่างแท้จริง
ศูนย์สารสนเทศตำบลเมืองพาน เป็นศูนย์ที่คอยให้บริการข้อมูลด้านต่างๆของตำบล เช่น ข้อมูลพื้นฐานชุมชน ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว และอื่นๆ ที่จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบล
3